เมื่อตอนเช้านะครับ ขณะที่ทำคลิปทดลอง unit ตัวนี้นะฮะ เจ้า Titan Sigma Man นะครับ ผมได้หลงมาเล่นตรงโหมดตรงนี้ โหมด OHIO นะฮะ คือผมเข้าใจว่ามันเป็นโหมดธรรมดานะฮะ ก็เลยจะมาทดลอง unit ในโหมดนี้ แต่พอเข้าไปเล่นแล้ว คือมัน <laughs> มันไม่ธรรมดา มันไม่ใช่โหมดธรรมดา สิ่งที่ผมเจอนะครับ คือผมหยิบ unit ขึ้นมา หยิบออกมาปุ๊บ ผมเอามาวาง แล้วมาดูหน้าตา unit ที่เราวาง มันไม่เหมือนกันนี่นะ <laughs> นี่คือโหมด OHIO คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ หยิบแต่ละรอบไม่เหมือนเดิม หยิบออกมาใหม่ก็ไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปทุกครั้งที่หยิบออกมา คือตัวที่เลือกมาเนี่ยไม่มีผลนะฮะ เลือกเชฟมาได้แมงมุม หยิบออกมาใหม่ได้ตัวอื่น แล้วแต่รอบแล้วแต่ดวง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัวนี้เราไม่เอา ตัวนี้ carry ไม่ได้ เปลี่ยนก่อน ทีนี้ปัญหาคือ unit ที่เราต้องการนะฮะ จะมาหรือเปล่า คือเราอยากได้เลเซอร์ตัวเนี้ย ตัวที่เราเลือกมา <laughs> ต้องรอจนกว่าจะมา อาเมส เมสไม่ได้ตังค์ไม่พอ <laughs> ซันต้าเพิ่งมา อันนี้ปืนยาว Hunter โอ้ Engineer ตอนนี้ไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าด่านมันยากขึ้นไง อืม lucky lucky block นาฬิกาไททัน โอ้โห คือสุ่มทั้งหมดที่มีมาใช่ไหมโอ้โห นี่ตัวใหม่ เมกบันนี่ อ่านักวิทยาศาสตร์มา โอเค ได้มาหนึ่งซันต้าสองร้อยโอเคซันต้าก็ได้ มา ทางค่อนข้างไกล โชคดีตรงนี้แหละ เพราะว่าจะได้มีเวลา spawn นะฮะ จริงๆ ถ้าได้เลเซอร์ก็หมดเรื่องแล้วนะฮะ สบายมากเลเซอร์ วงกว้างยิงเร็ว อันนี้นานเลยครับ โอเค ได้มาสามร้อยวางไป เลเซอร์ครับ เลเซอร์ครับ ไม่มาเลยฮะเลเซอร์ map อาร์ เอ็น จี นะฮะ ไม่ได้แล้วล่ะ ผมว่าต้องวางแล้ว สักตัวหนึ่ง อันนี้ธนู เฮ้ย ธนูก็ได้นะ ธนูแนวตรงอย่างนี้ ธนูได้อยู่ โอเค มา โอเคฮะ เลือดยังเต็มอยู่ครับ อ่า เราอัปเกรดนักวิทยาศาสตร์สามร้อย อันนี้สองร้อยรอตังก่อน เป็นอันนี้ก็ได้นะ mythic ที่เอาไว้ carry อ่ะ พวกคาตานะอะไรอย่างนี้ ตัวที่ต้องการไม่มาเลยครับ Hunter ได้ไหม เดี๋ยวตัวนี้รอด Hunter มาช่วยหน่อย โหลดน้อยมากเลยอะไม่ไหวครับ Hunter ไม่ไหว ขายทิ้งไปเลยแล้วก็อัพตัวนี้แทนสองร้อยเลือดหมื่นเก้าร้อยตอนนี้ออกมาห้าร้อยต่อไปเท่าไหร่นะพันหนึ่งเหรอ โอ้ skip wave ก่อน อ่า Engineer อัพอีกสี่ร้อยโอเค เลือดเป็นห้าพันไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้รอดฮะ วางตัวฟาร์มเงินเพิ่มดีกว่า สุ่มก่อน สุ่มไปเรื่อยๆ เลเซอร์ไม่ออกเลยฮะ green laser เนี่ย เออ นี่มาพอดีเลย เพิ่มอีกอันหนึ่งอัปเกรดได้ไหมสองร้อยอัพได้ตัวนี้ วางได้กี่ตัวนะ อ๋อ ผมวางใน infinite ใช่ game pass ทำงานอยู่ เลเซอร์ไม่มาจริงๆนะ ได้มาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยอัปเกรดก่อน ฟาร์มเงินก่อน อันนี้ห้าร้อย อันนี้สามร้อยไม่พอ อันนี้สองร้อยได้ โอ้โห Spider ที วี ราคาวางเท่าไหร่อ่ะ เราไม่รู้ ต้องการตัวทำ damage แบบดีๆหน่อย เอามาก่อน ถึงพันไหม อาจจะถึงพัน ถ้ากดวางแล้วเงินไม่พอมันจะหายไปเลยนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เกินพันห้าได้มาพันห้าแล้ว ไม่ได้ฟาร์มเงินเลยอ่ะ ไม่ได้อัพเลย อัพน้อยมาก เงินอาจจะมีปัญหา หมื่นสองอีกสองตัวอีกสองตัว ชนไปเลย ได้เท่าไหร่ ได้สองพันสามโอเค วางได้ เท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยหรอ <laughs> เฮ้ย ราคาวางถูกจัง นึกว่าเป็นพัน ไม่น่าจะถึง โอเคฮะ ต่อไปครับ เราอัพ เอ่อ ตัวยากๆเริ่มมาไม่ได้ครับ ต้องวางก่อน จะอัพตัวฟาร์มเงินไม่ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จริงๆ วางอันนี้ได้นะ lucky block หรือว่าตัวนี้ดี ตัวนี้ก็โอเคนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้มา วางไป นั่นแหละ อือฮึ อือฮึทำ damage หน่อย ที่เหลืออัพตัวฟาร์มเงินครับ สองร้อย ไม่เหลือ วางตัวฟาร์มเงินเพิ่มได้ไหม ขออีกสักตัวหนึ่งอ่ะซันต้ามาพอดีครับ ได้อีกหนึ่ง โอเค ซันต้าอัปเกรดไป สองร้อย ห้าร้อย อ่า แล้วก็แปดร้อย อือฮึ มีใครอัพได้อีกบ้าง ไม่มีนะ อ่ะ skip wave ไป ได้มาพันหกอ่า อัพก่อนดีไหม ยังก่อน ยังก่อน อัพซันต้าก่อนพันหนึ่ง แล้วก็อันนี้สี่ร้อย อันนี้สามร้อย ได้มาพันแปดซันต้าต่อห้าร้อย แปดร้อย อ่า แล้วก็นักวิทยาศาสตร์หกร้อย ทีวีอัปเกรดเท่าไหร่ สี่ร้อย โอ อัพได้ สี่ร้อย มา อัปเกรด วงกว้างขึ้น damage เป็นหกร้อยนะฮะ เป็น เอ โอ อี ที่เดินทางได้ อ่า ทีวี skip wave แล้วก็อัพไปฮะ หกร้อย เพิ่ม damage หน่อย ตอนนี้ damage พันหนึ่ง แล้วก็มาอัพให้ unit ฟาร์มเงิน หกร้อย ซันต้าพันหนึ่ง wave ที่สิบสามนะครับ อ่ะ มาสุ่มต่อ โอ้ มาแล้ว lucky lucky block มาแล้ว พลาดไม่ได้ตัวนี้ นายต้องอยู่ตรงนี้ น่าจะพันกว่าใช่ไหม ราคาวาง คือต้องจำราคาวางให้ได้อะถ้าเงินยังน้อยอยู่ เนี่ย Engineer เริ่มสู้อะไรไม่ไหวแล้วฮะ มาเลือดก็แปดหมื่นสี่แล้วอะ Engineer เริ่มไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วฮะ เฮ้ย ไหวไหม ไหวไหม สามหมื่นให้เหลือสักหมื่นหนึ่งก็ยังดี Engineer พอรับได้อยู่หมื่นหนึ่งได้อยู่ฮะ โอ้โห มา lucky block เราต้องพึ่งนายแล้วสามพันสี่วางได้ฮะ อันนี้ตัวใหม่ ในแพ็คใหม่ ผมยังไม่ทดลองเลย ทดลองเลยก็ได้นะตัวนี้ เมลอิง เหลาคาง เหลาคาง รู้สึกว่าจะเป็น Legendary นะครับ วางตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ ยืนเหลาคาง <laughs> damage เท่าไหร่ damage สามร้อยระยะยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ ได้มา สามพันสามร้อย อัปเกรดอันนี้ เอาละฮะ เริ่มลงตัวแล้วครับ เริ่มได้แล้ว อันนี้พันหนึ่งอัปเกรด unit ฟาร์มเงินก่อน สองพัน เริ่มเผื่อเงินฟาร์มเงินได้วางตัวดีๆได้ก็เริ่มโอเค wave ที่สิบหกเลือดเกือบแสนหนึ่งนะครับศัตรู อัปเกรดให้หน่อยละกันลักกี้ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะโอ้คืออะไร อ๋อ โอ้คือโอ้เมื่อกี้คือโอ้เงินหายฮะคือเงินเราหายเราไม่ได้อัปเกรดฟรีๆเลยโอ้โห OHIO OHIO จริงๆ <laughs> เล่นสูบเงินกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยผมว่าต้องอัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนครับถ้าอย่างนั้นโอ้โหนี่อัปเกรดไททันดิวแมนฮะราคาวางเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ ดี พี เอส คือไม่ต้องห่วงเลย เอาล่ะผมว่าวางตัวนี้ก่อนก็ได้อ่าพี่มิวอิงนะฮะเหลาคางไปผมหล่อไหมครับ <laughs> เหลาคางให้ดูได้มา หกพันเก้าร้อย ผมว่าน่าจะวางได้นะอันนี้ ตรงนี้ไม่ได้ ทำไมวางไม่ได้เนี่ย ตัวใหญ่เกินเหรอ เออตัวใหญ่มากฮะอ่ะวางไปครับ อืมมา damage เท่าไหร่นะ damage แปดพัน ครับ cooldown สองวิระยะสามสิบ damage แปดพัน กำลังจะกินฮะอ้าปากกินทีนี้อัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อน สามพัน อันนี้เต็มแล้ว ข้างหน้าตัวนี้ สามพัน อือฮึ รอแป๊บหนึ่ง wave ที่สิบแปดต่อยเลยต่อยเลย อืมโอเคได้มา หกพันสามร้อย unit ฟาร์มเงินก่อนครับสำคัญมาก เพราะว่ามีโอกาสที่เงินจะหาย มีโอกาสที่เงินจะหายแบบไม่รู้ตัว wave ที่สิบเก้าก็ยังสู้ได้อยู่ ได้มา หกพันแปดร้อย เลเวลเต็มตัวหนึ่งซันต้า เลเวลเต็มอีกตัวหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้อัพเลย เก้าพันหกร้อย โอเค เลเวลเต็ม นักวิทยาศาสตร์ สองพัน อัปเกรดไป ดูซิมีตัวอะไรมาอีกบ้าง ระวังได้ไม่จำกัดไม่ต้องห่วง ระวังได้ไม่จำกัดตัวนี้ดีไหม เมกบันนี่ เมกบันนี่ก็ได้นะ เมกบันนี่ก็โอเคอยู่โอ้โหมีแต่ตัวเก่งฮะ มันจะไม่ผ่านได้ยังไงเนี่ย แปดพันสองร้อย อ่ะนักวิทยาศาสตร์ไป ห้าพัน เลเวลเต็มเหมือนกัน วางได้อีกวางได้อีกอ่าเมกบันนี่อัปเกรดดีไหม สามพันห้าร้อย เริ่มหลุดมาแล้วเริ่มโอ้โหเหลือแสนหกต้องวางเพิ่มแล้วครับไม่ได้ฮะ อะไรวางได้วางเลยครับ อะไรวางได้วางเลย เดี๋ยวก่อนวางไปเลย วางไปเลย อย่าให้หลุดไป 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 ไม่ ไม่ โอ้เลือดยังเหลือ โอ้โอเค อ่าอัปเกรดตัวนี้ แปดพัน หรือว่าตัวเล็กก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเราต้องการความแม่นยำความชัวร์ในการอัพ เดี๋ยวเงินหายอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยอัพไม่ได้เนี่ย โอ้โหสองอันเลยเหรอ ทำไมอ่ะ อ่าตัวนี้ก็ได้เมกบันนี่ก็ได้อัปเกรดอันนี้อัพได้หรือว่าเป็นเฉพาะตัวนี้ที่ไม่ให้อัพอ่ะอัพอันนี้ก็ได้มา อัปเกรด Titan Drillman นะฮะ แปดพัน อัพได้แสดงว่าตัวนี้อัพไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ลัคกี้เนี่ย damage สองหมื่นเลยฮะ อัพขั้นต่อไป หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน เร็วอัพ โอเคอัพได้โอ้โห <laughs> อ่ะเริ่มอัปเกรดมาเริ่มมีเขามีหนามนะฮะ โจมตีตอนนี้ สามหมื่นหกพัน นะครับ ระยะสามสิบห้า cooldown หนึ่งวิโอ้โหอันนี้ตัวเดียวคือแบบ แรงมากแต่จริงๆต้องมีตัว slow นะขอเลเซอร์สักตัวได้ไหมเนี่ยช่วย slow หน่อยเชฟก็ได้เชฟ อ่ะเชฟมาโอเค เชฟเชฟอยู่ตรงนี้แล้วกัน เชฟอยู่ตรงนี้แล้วก็อัปเกรดเชฟไปสี่ร้อย พันหนึ่ง อืมมี splash ได้มา สองหมื่นสามพัน อัปเกรดตัวนี้ สองหมื่น ได้ไหม อัพได้โอเคโอ้โหกินด้วยเหรอ หยิบมากินเลยฮะ โอ้โห หยิบมากินเลย damage แปดหมื่น ระยะหกสิบ cooldown หนึ่งวิโอ้โห มีสามวงฮะ นี่คืออัปเกรด Titan Drillman ฮะ สรุปคือเจ้าลักกี้เนี่ยเราอัปเกรดไม่ได้ใช่ไหม ขอลองอีกทีหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย เอออัพได้นี่ นี่ไง โอ้โหอัพแล้วคือสบายเลยตัวนี้ ขั้นต่อไป สี่หมื่น อัพพลาดนี่คือจบเลยใช่ไหมเนี่ยใช้เงินเยอะมาก สี่หมื่น นะฮะ wave ที่สามสิบสี่เราได้มา สี่หมื่นห้าพัน เอาละ ถึงเวลาแห่งการอัปเกรด สี่หมื่น <laughs> ไม่ได้นี่คือแบบหายไปเลยนะ สี่หมื่น หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับเลเวลเต็มฮะ damage แสนเจ็ดนะครับระยะเจ็ดสิบ cooldown หนึ่งวิกินหมดเลยโอ้นี่อัปเกรดเต็มเมียนี้มา เป็นไม้มีดข้างหลัง ตัวเดียวรู้เรื่องเหลืออีกหมื่นสาม อัพตัวนี้ต่อ แปดพัน อือฮึช่วยกันหน่อยสองตัว เผื่อมีปัญหา อ่าเจ้าลักกี้อัพดีไหม สามพันเจ็ดร้อย อัพไปเลย อืมอัพได้นี่ไงลด cooldown ลด cooldown อัปเกรดไป อ่ะฮะ เหลือ ศูนย์จุดแปด วิโอ้โห Sinister ด้วยฮะ วางไปเลยครับ hyper อัปเกรด หมื่นห้าพัน Sinister สองพันห้าร้อย ก่อน สี่พัน แปดพัน อือฮึ auto skip ไปเลยก็ได้มั้งผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะอัปเกรด Mech Camera อาวางได้ตัวนี้ตัวนี้ก็โอเค วางตรงนี้ไป อัปเกรด พันสองพัน พันแปดร้อย สามพัน สี่พันห้าร้อยอ่ะฮะ ดี เจ ที วี Man มาโอเค ดี เจ ที วี Man buff คู่กันได้ไหมเนี่ย ทั้ง damage แล้วก็ลด cooldown นะครับเหลือเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพิ่ม damage มาเป็น สองแสนหนึ่ง ตัวที่วางแถวๆนี้ได้ฮะได้ buff ไปด้วย ห้าพัน อัพไป ขั้นต่อไป สี่หมื่น รอแป๊บหนึ่ง โอ้โหได้มาอีกตัวหนึ่ง อ๋อ <laughs> วางได้ไหม อ่าตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้คือแบบ โอเคฮะอัปเกรดไปครับอัปเกรด หมื่นสองพัน สองหมื่น โอ้โหสองตัวช่วยกัน โดรนโดรนโดรนตรงนี้โดรนอ่าฮะ โดรนฮิลมาโอเคอัปเกรดเต็ม เอาละครับไม่หลับแล้วทีนี้ ห้าสิบแล้ว สุดท้ายหรือยังเหลือเท่าไหร่นะสองล้านห้าบอส Giant Smooth เนี่ยนะ เอ็ม เจ อีกแล้วเหรอสองล้านห้าอันนี้คือสุดท้ายหรือยัง อือฮึเลเวลเต็มสองตัวฮะ อัปเกรดไททันดิวแมน หยิบกินหยิบกินทีละตัวทีละตัว บอสโดนกินเรียบร้อย <laughs> เคี้ยวอร่อย เพลินจริงๆ เรียบร้อย โอ้โห เกือบชั่วโมงหนึ่ง อ่ะ นี่คือ OHIO นะฮะ วุ่นวายมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ